โอ้ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ โอ้โหทั้งฝนตกทั้งฟ้าร้องวันนี้ โอ้ โอ้โหเสียงฟ้าร้อง ฟ้าทั้งฝนเลยวันนี้ เลย ฝนตกหนักมากวันนี้โอ้ โอ้ เสียงฟ้าร้องด้วย ฟ้าร้องฟ้าแลบด้วย อยู่ไม่ได้แล้วสายฝนเข้ามาข้างในแล้ว สาดเข้ามาข้างในแล้ว ตกหนักมากเลยวันนี้ อุ้ย ครับสวัสดีครับผมนะครับผมหลังจากดูบรรยากาศฝนตกในรอบบ่ายในสิงคโปร์นะครับฝนตกหนักมากทั้งแรงทั้งฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วเรามาต่อกันที่สถานการณ์ Covid-19 นะครับจะเริ่มกันที่สิงคโปร์นะครับผม สิงคโปร์สำหรับประจำวันที่ ยี่สิบนะครับยี่สิบ พฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับผม ไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับผมในหอพักเป็นศูนย์นะครับ ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็ในชุมชนก็ไม่มีคนติดเชื้อนะครับ และมีเคสนำเข้าสี่รายนะครับวันนี้ก็นำเข้าสี่รายนะครับ อยู่ในการกักตัวนะครับเข้ามาก็อยู่ในความดูแลของรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลวันนี้นะครับ ผม update ดึกสักหน่อยนะครับข้อมูลเพิ่งมาเมื่อสิบแปดนาทีเมื่อกี้นี้เองนะครับข้อมูล update โดย กระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์นะครับวันนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลหกรายนะครับสำหรับวันนี้แล้วรวมยอดผู้ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดคือ ห้าหมื่นแปดพัน กับห้าสิบแปดรายนะครับผม ห้าหมื่นแปดพัน กับห้าสิบแปดรายนะครับ แล้วก็ ยืนยันยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลยี่สิบหกรายนะครับ ยี่สิบหกรายนะครับยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับผม แล้วก็ ยังมี หนึ่งรายอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับผมครับ สำหรับยอดผู้เสียชีวิตนะครับยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับสำหรับสิงคโปร์ยี่สิบแปดรายเท่าเดิมนะครับ สำหรับยอดผู้ติดเชื้อสะสมในสิงคโปร์ก็ ห้าหมื่นแปดพัน กว่านะครับ ห้าหมื่นแปดพัน กว่านะครับ ก็ผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์อยู่ที่ จาก update เมื่อวานนะครับจากเมื่อวานรวมทั้งวันนี้อีกสี่นะครับสี่รายก็ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย สี่สิบ กว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะไปต่อกันที่เมืองไทยนะครับผมครับดูสถานการณ์ Covid-19 ในเมืองไทยจากศูนย์ Covid-19 นะครับผม ศูนย์ Covid-19 ในเมืองไทยเรานะครับ เท่ากันกับสิงคโปร์นะครับสำหรับเมืองไทยวันนี้นะครับ รายงาน Covid-19 ของ วันประจำวันศุกร์นะครับโทษทีนะครับวันศุกร์นะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับผมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ update เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับสถานการณ์ติดเชื้อ Covid-19 นะครับ ผู้ป่วยรายใหม่สี่รายนะครับในเมืองไทยนะครับสี่รายผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง แล้วนะครับและหายป่วยแล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า รายนะครับเสียชีวิตสะสมทั้งหมดก็หกสิบรายนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สำหรับ สี่รายนี้นะครับไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศนะครับแล้วก็ไม่มีในชุมชนนะครับและไม่มีผู้เดินทางเข้ามาใหม่ด้วยครับสี่รายนี้เป็นผู้เดินทางเข้ามาอยู่แล้วนะครับอยู่ในการกักตัวใน state quarantine นะครับ อยู่ใน state quarantine จากเยอรมันหนึ่งรายนะครับและจากสาธารณรัฐเช็กสองรายแล้วก็จากญี่ปุ่นหนึ่งรายนะครับรวมเป็นสี่รายนะครับผมสำหรับ ผู้ติดเชื้อภายในวันนี้นะครับ แล้วก็ ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง รักษาหาย สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ยอดผู้เสียชีวิต หกสิบ นะครับผม แล้วก็ผู้ป่วยยังรักษาอยู่นะครับ แปดสิบเจ็ด รายนะครับสำหรับเมืองไทยเรานะครับผม ก็เราจะไปต่อกันที่มาเลเซียนะครับว่าเป็นยังไงดูมาเลเซียนะครับ ครับเมืองไทยเราก็ไม่มีการติดเชื้อนะครับมีแต่เคสนำเข้าที่ว่านำเข้ามาอยู่ในการกักตัวใน state quarantine สี่รายนะครับอย่างที่รายงานไปแล้วนะครับ เราจะต่อกันที่มาเลเซียนะครับผมมาเลเซียก็ยัง เยอะอยู่นะครับผม รายงานประจำวันที่ เอ่อ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ สถานการณ์ในมาเลเซียนะครับ ตรวจพบผู้ป่วยรายใหม่นะครับสำหรับผู้ป่วยรายใหม่เฉพาะวันนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบแปด รายครับผม เก้าร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ ตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่นะครับ และผู้ป่วยที่รักษาหายรักษาหายออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านวันนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบหก รายนะครับ เก้าร้อยห้าสิบหก รายนะครับผม ที่รักษาหายนะครับสำหรับวันนี้ และผู้ป่วยเสียชีวิตในวันนี้นะครับ เสียชีวิตวันนี้สามรายครับผม สามรายเสียชีวิตในวันนี้ครับ แล้วยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดก็ที่ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปด รายนะครับผม ไล่บี้สิงคโปร์เข้ามาติดๆแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อแต่ละวันเลขสามหลักสี่หลักนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ลดลงมาในสามหลัก เก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม ติดเชื้อสะสม ห้าหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบแปด รายนะครับ หายดีแล้วรวมยอดที่รักษาหายก็ สามหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด รายนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ในมาเลเซียนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด รายครับผม รักษาตัวอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะครับ เฉพาะในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ เฉพาะพักรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งร้อยสิบ รายนะครับ เฉพาะในห้อง ไอ ซี ยู ครับ และยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดเพราะ Covid-19 ในมาเลเซีย สามร้อยยี่สิบเก้า รายครับผม สามร้อย แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ว่ายอดผู้ติดเชื้อสะสมยอดวันติดเชื้อรายติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับโทษทีครับ ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ในจำนวน เก้าร้อยห้าสิบแปด รายนี้ เป็นติดเชื้อภายในประเทศ เก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ มีเคสนำเข้าแค่ ห้า รายครับ ครับ รายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย